กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 94 question tag ที่มี verb to be อยู่ ก็ให้คง verb to be เอาไว้นะครับ เช่นประโยคว่า she is a great singer ส่วนที่เป็น tag ก็เป็น isn't she isn't นะครับ ก็ยังเป็น verb to be แต่ข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ เวลาแปลก็ต้องแปลว่า ใช่หรือไม่หล่อนเป็นนักร้องที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่เหรือ หรือใช่หรือไม่นะครับ มาเรียนกันต่อหน้า 94 นะครับ กับหนังสือ Enterprise ม.5 นะครับ สอนโดยกระผมนะครับ ครูอภินันท์ดำสีใหม่ มาเรียน vocabulary นะครับ ซึ่งแปลว่าคำศัพท์ customer complaint complaint นะครับ เป็นคำศัพท์แปลว่าคำตำหนินะครับนะคำตำหนิคำติเตียนคำร้องเรียน แต่ถ้า complain นะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าตำหนิติเตียนหรือว่า ร้องบ่น Complete the sentences with check with ด้วยคำเหล่านี้ ให้ทำประโยคนะครับ sentences ให้ complete ให้สมบูรณ์แบบ with ด้วยการเติมคำเหล่านี้ลงไป ถ้าเกิดแปลไม่ออกนะครับก็บอกว่าให้เช็ค in your dictionary ก็คือให้เช็คในพจนานุกรมดูว่าแปลว่าอะไรนะครับ ถึงจะตอบถูก แต่ถ้านักเรียนเก่งนะครับนะไม่ต้องหาใน dictionary เลย เพียงแต่แปลความหมายนะครับ แล้วก็ แปลนะครับนะแปลความหมายเท่านั้นเอง มาดูกันนะครับ I don't understand why I can't pay for the meal with my ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมฉันไม่สามารถจ่ายค่าอาหารด้วยอะไรครับ ด้วย credit card นะครับนะตอบ credit card ลงไปตรงนี้ เมื่อฉันไม่สามารถชำระด้วย credit card can I speak to ก็เลยขอพูดกับใครครับสำหรับลูกค้าที่เรื่องมากหน่อย พอพนักงานบอกว่าไม่รับบัตรเครดิตนะครับ ก็จะ can I speak to the จะพูดกับใครครับ ไม่ใช่พูดกับนายกนะครับนะ ต้องพูดกับผู้จัดการครับ the manager นะครับ Can I speak to the manager please นะครับ นี่เล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะครับ ตอนที่คุณครูทำงานธนาคารกรุงเทพอยู่สาขาเกาะสมุยนะครับนะ พอฝรั่งบอกว่า Can I speak to the manager please นะครับ ผู้จัดการพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะครับนะขออภัยด้วยที่พูดตรงๆอย่างนี้ ผมเองก็จะสวมบทบาทเป็นผู้จัดการตลอดเลยนะครับนะ เพราะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เพราะ I am the manager ทั้งๆที่ตัวเองเป็นพนักงานผู้น้อยเองนะครับนะ โอเคว่ากันไป ข้อที่สองครับ I'm afraid you've given me the wrong ฉันเกรงว่านะครับฉันได้ให้ คุณได้ให้ตัวทีครับคุณได้ให้ อะไรผิดมาแก่ฉันตอบ change นะครับ change ในที่นี้เป็นคำนามนะครับไม่ได้เป็นคำกริยาได้เป็นคำกริยาแปลว่าเปลี่ยน แต่เป็นคำนามแปลว่าเงินทอนนะครับนักเรียนเงินทอน I'm afraid you have given me the wrong change แปลว่าฉันเกรงว่าคุณจะทอนเงินให้ฉันผิดนะครับ I gave you a 20 pound ฉันได้ให้ เงิน ไป20ปอนด์นะครับนะ20ปอนด์โน้ตนะครับโน้ตในที่นี้แปลว่าธนบัตรนะครับ ตอบโน้ตลงไปตรงนี้นะครับนะ ฉันได้ให้ เงินปอนด์ไป20ปอนด์นะครับเป็นแบงค์เป็นธนบัตรนะครับ not a ten ไม่ได้ให้แบงค์10ไปนะครับนะให้แบงค์20ไป ข้อ3 could we change change ตัวนี้แปลว่าเปลี่ยนแล้วนะครับนะ Could we change เราสามารถเปลี่ยนโต๊ะครับผม tables please ได้ไหม We don't feel comfortable here next to the door เพราะว่าโต๊ะนี้นะครับมันอยู่ติดกับ ประตูนะครับนะเดี๋ยวคนเปิดปิดไปมาเดี๋ยวเดินพลุกพล่านนะครับฉันไม่ชอบเลยอยากจะมีโต๊ะที่เป็นส่วนตัวหน่อยเรารู้สึก ไม่สบายเลยนะครับ We don't feel comfortable ข้อ4 excuse me ขอโทษครับ this is not my ตอบ order นะครับ order นี่ไม่ใช่ order ที่ฉันสั่งไปนะครับนะ This is not my order. I want the curry, not the spaghetti. เราสั่งแกงเผ็ดไปนะครับนะไม่ได้สั่งสปาเกตตี้นะครับ ข้อที่5 I am sorry ฉันขอโทษด้วยแปลเหมือนกันกับ excuse me นะครับนะ But I have just checked the แต่เราได้ตรวจสอบ the bill นะครับนะได้ตรวจสอบ bill หรือว่าใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ And there are some items on it that we didn't have. แต่ว่ามีบางรายการนะครับนะที่คุณเขียนมาในใบเสร็จไม่มีรายการนั้นนะครับ Could you check it, please? คุณกรุณาช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับได้โปรด ข้อที่6ครับ I bought this frozen pizza from your shop yesterday. It is past its I bought นะครับฉันได้ซื้อ พิซซ่าfrozen น่าจะเป็นพิซซ่าแช่แข็งนะครับนะ จากร้านของคุณไปเมื่อวานนี้แต่มัน past เนี่ยแปลว่าผ่านมาแล้วตรงนี้นะครับนะให้ตอบ sell by date sell by date sell แปลว่าขายนะครับ by แปลว่าโดย date แปลว่าวันที่ขายโดยวันที่ก็หมายความว่าขายระบุตามวันที่ที่ปรากฏอยู่ในฉลาก หรือ เป็นการบอกวันหมดอายุนั่นเองนะครับดังนั้นให้แปลว่าหมดอายุก็แล้วกันนะครับ ประโยคนี้ก็เลยตอบ Sell by date นะครับนะ sell by date ซึ่งแปลว่าฉันได้ซื้อพิซซ่าแช่แข็งไปจากร้านคุณเมื่อวานนี้ และมันหมดอายุแล้วนะครับนะพูดแปลอย่างนั้นเลย I like a full refund นะครับ ตอบตรงนี้ว่า refund คำว่า refund แปลว่า คืนเงินหรือคืนสินค้าหรือทำเปลี่ยนคืนเอาสินค้าอื่นให้อะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียก refund I want a full refund ก็คือต้องการที่จะคืนทั้งหมดเลย full แปลว่าทั้งหมดนะครับ เต็ม It costs 5.99 pound ราคาก็คือ 5.99 ปอนด์นะครับ I have the ให้ตอบ receipt อ่านว่า receipt นะครับ ไม่ใช่ receipt นะ receipt ซึ่งแปลว่าใบเสร็จ with me นี่ฉันมีใบเสร็จอยู่กับตัวฉันแล้ว ฉันนำใบเสร็จมาด้วยแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แปล ไปต่อครับ read the prompt prompt เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่าใช้กับแอปพลิเคชัน AI นะครับแหม prompt ก็คือรูปแบบนั่นเองนะครับนะหรือว่าต้นแบบต้นฉบับ ให้อ่านต้นแบบนะครับ and use the word แล้วก็ให้ใช้คำศัพท์หรือ phrases วลี below ด้านล่างนี้ to make complaint complaint แปลว่าคำร้องบ่นคำตีเตียนนะครับคำตำหนิ You bought a carton of milk at a supermarket, but it is past its sell by date. คุณได้ซื้อนะครับนมมาหนึ่งกล่องที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ว่านมนั้นมันหมดอายุไปแล้ว แล้วก็มีคลิปเสียงนะครับ ดังนั้นคุณครูไม่ได้นำคลิปเสียงมาให้ก็นำมาเฉลยให้เลย เฉลยให้ก็คือว่า I bought this carton of milk from your shop this morning, but it's past its sell by date, so I like another one, please. I have the receipt with me. แปลว่าฉันได้ซื้อนมไปหนึ่งกล่องนะครับ จากร้านของคุณเมื่อเช้านี้เองนะครับ แต่ว่ามันหมดอายุไปแล้ว ดังนั้น so แปลว่าดังนั้นนะครับ ฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นกล่องอื่นนะครับ ได้โปรดเปลี่ยนให้ฉันด้วย I have the receipt with me. ฉันได้นำใบเสร็จมาด้วยแล้ว ตอนที่สองครับ You want to pay a restaurant bill, but it includes drinks you hadn't ordered. คุณต้องการที่จะจ่ายนะครับนะให้กับร้านอาหารตามบิลที่ได้สั่งไป แต่ว่ามันมีเครื่องดื่มมาชนิดหนึ่งที่คุณไม่ได้สั่งนะครับ ก็เลยพูดเต็มประโยคว่า I'm sorry, but I have just checked the bill and there are some drinks on it that we didn't have. Could you check it, please? ฉันขออภัยด้วยนะครับนะฉันได้เช็คบิลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันมีเครื่องดื่มอยู่บางชนิดนะครับ ซึ่งเราไม่ได้สั่งไปนะครับ Could you check it, please? กรุณาช่วยเช็คมันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเครื่องดื่มนั้นเราสั่งไปแล้วไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับนะมีสองความหมาย ประโยคต่อไปครับว่า waiter has just served you a steak, but you order grilled chicken. พนักงานเสิร์ฟผู้ชายนะครับนะได้นำสเต็กมาเสิร์ฟให้จริงๆแล้วเราได้สั่งไก่ปิ้งไก่ย่างไปนะครับนะไม่ได้สั่งเนื้อสเต็ก ก็เลยพูดว่า "Excuse me, this is not my order. I wanted the grilled chicken, not the steak." ขอโทษครับผมนี่ไม่ใช่ออเดอร์ของผมนะครับนะผมได้สั่งไก่ปิ้งไก่ย่างไปนะครับ ไม่ใช่สั่งสเต็กนั่นเอง จบนะครับ ไปไวนิดหนึ่ง ตรงนี้เป็นคลิปเสียงนะครับ แต่คุณครูก็นำมาสอนให้หมดนะครับนะ เอาเป็นว่าเฉลยให้เลยคำสั่งก็บอกว่า You will hear a telephone conversation between a customer and an employee in a restaurant. แปลว่าคุณจะได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับ คุยกันระหว่างลูกค้ากับลูกจ้างนะครับนะในร้านอาหารแห่งหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์กัน ให้ฟังแล้วก็เติมคำลงไปในช่องว่างนะครับ เฉลยเลยนะครับนะตรงนี้ day of meal นะครับ คือลูกค้าได้มาทานอาหารเมื่อวันอังคารที่ 3 นะครับ เดือนเมษายน ชื่อลูกค้านะครับ ชื่อว่าซาลี่นะครับนามสกุลโบทันนะครับ Bolton นะครับ ตรงนี้เขียนลงไปนามสกุลโบทันสถานที่อยู่นะครับ ที่อยู่เลขที่ 30 นะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า 30 จบเลย อยู่ถนนวิกตอเรียนะครับ อยู่ในเมืองบอสตัน Contact Customer นะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า Contact Number นะครับ เบอร์ที่ใช้ติดต่อ Complaint นะครับ คือคำร้องเรียนนะครับ Bill includes ก็คือชื่อเมนูหรือว่าชื่อรายการอาหารที่เขียนลงไปในบิลนะครับ ตรงนี้ตอบว่า some items นะครับ SOME some ITEMS นะครับ some item แปลว่าบางรายการนั้น not order ไม่ได้สั่งไปนะครับ Meal starter นะครับ ก็คืออาหาร appetizer หรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยนั่นเองนะครับ ก็คือ vegetable soup นะครับ เป็นซุปผัก ส่วน main course นะครับ อาหารจานหลักแซลมอนนะครับ ปลาแซลมอน which roasted ซึ่งย่างปิ้งนะครับ steak with rice แล้วก็เนื้อสเต็กกับข้าว หลังเลข4ตรงนี้ให้เติมก็ vegetable นะครับ vegetable veg นะครับ etables นะครับ vegetables ผักนะครับ Action taken นะครับ action taken แปลว่าดำเนินการแล้ว สิ่งที่ดำเนินการแล้วก็คือ offer customer ได้ ยื่นข้อเสนอหรือว่าได้นำเสนอให้แก่ลูกค้าด้วยการ free meal นะครับนะให้รับประทานฟรีไปเลยครับ FREE นะครับ ตรงนี้ใส่ FREE จบนะครับ ต่อไป Everyday English making a complaint ให้นักเรียนเขียนคำ ร้องเรียนนะครับนะ นั่นก็คือ read the first two actions นะครับ ให้อ่านบทสนทนา หลักนะครับนะคู่แรกนะครับ two actions first two action ก็คือ สองคนแรกที่พูดกันนะครับ แล้วก็ complaints is นะครับ การร้องเรียนนั้นเกี่ยวกับอะไร What action will the manager take? แล้วผู้จัดการดำเนินการแก้ปัญหาอย่างไร Listen and read to find out ให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านเพื่อที่จะหาคำตอบ ลูกค้าคุยกับผู้จัดการนะครับ ลูกค้าบอกว่า Hello, I would like to speak to the manager, please. สวัสดีครับ ผมต้องการที่จะคุยกับผู้จัดการครับ ผู้จัดการบอกว่า Actually, I am the manager. I am manager Tim White. How can I help you? แน่นอนครับ คุณกำลังเรียนสายอยู่กับผู้จัดการครับ ผมชื่อว่าทิมไวท์เป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับผม ลูกค้าบอกว่า I'm afraid I have a complaint to make. ฉันเกรงว่าฉันจะร้องเรียนอะไรสักหน่อยนะ แต่พูดแบบสุภาพนะครับนะ แต่พูดแปลแบบไม่สุภาพก็หมายความว่า นี่ผู้จัดการ ผมจะร้องเรียนหน่อย ว่าไปทั้งน้ำเสียงทั้งอะไร แปลได้หมดนะครับนะภาษาอังกฤษนี่แปลให้สุภาพก็ได้ แปลให้ไม่สุภาพก็ได้นะครับนะแล้วแต่สำนวนของคน ผู้จัดการเลยบอกว่า อ๋อไม่ใช่ ผู้จัดการพูดว่า Oh dear, what seems to be the problem? โอ้ ที่รักนะที่นี่หมายถึงว่าพูดแบบให้มันนุ่มนวลนะครับนะ โอ้ ลูกค้าที่น่ารัก มีอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือนะครับ What seems to be the problem? ลูกค้าบอกว่า I bought a carton of milk yesterday, but when I got home, I noticed it was past its sell by date. แปลว่าผมได้ซื้อนมไปหนึ่งกล่องนะครับนะเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ดูนะครับ รีบๆแต่พอไปถึงบ้านนะครับ ไปสังเกตเห็นที่ข้างกล่องมันหมดอายุไปแล้วครับผม ผู้จัดการก็บอกว่า I'm sorry to hear that. We usually check them carefully. ขออภัยด้วยนะครับนะที่ได้ทราบข่าวเช่นนี้ ต่อไปเราจะตรวจเช็คให้อย่างรอบคอบกว่านี้นะครับ Customer ลูกค้าว่า Yes, well, I certainly don't usually check the sell by date since I am a regular customer and this has never happened before.
ใช่เลยครับผมนะครับ แน่นอนเลยว่าผมนั้นไม่ได้เช็ควันหมดอายุนะครับนะ แล้วผมเป็นลูกค้าประจำของร้านคุณด้วยนะครับนะ regular customer และก็ครั้งนี้เป็น ครั้งแรกนะครับนะที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ผู้จัดการก็เลยว่า Of course not. May I see your receipt? คำว่า of course not นะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่อย่างแน่นอนนะครับนะ ให้แปลว่าใช่ ภาษาอังกฤษนี่จะไม่เหมือนภาษาไทยนะครับนะ ภาษาอังกฤษถ้าถามว่าเมื่อวานคุณไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม ภาษาอังกฤษต้องตอบว่า no นะครับ คำว่า no เนี่ยแปลว่าไม่ได้ไปนะครับ ไม่เหมือนภาษาไทยนะ ภาษาไทยถ้าถามว่าเมื่อวานคุณไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม ถ้าคุณไม่ไปนะครับ ตอบ yes ครับ แต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่นะครับนะ ถ้าเขาถามว่าเมื่อวานคุณไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมนะครับนะ ต้องตอบว่า no นะครับ no แปลว่าใช่นะครับนะ แปลว่าไม่ได้ไป นี่ก็เหมือนกันนะครับ of course not นั่นก็หมายความว่าไม่นะมันไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณใช่ไหม ที่ซื้อนมหมดอายุไปเนี่ยนะครับ May I see your receipt? ผมขออนุญาตดูใบเสร็จนิดหนึ่ง ลูกค้าเลยบอกว่า here you are นี่ครับใบเสร็จ มาถึงร้านแล้วนะครับนะไม่ได้โทรศัพท์นะครับ I would like a replacement คำว่า replacement นะครับ แปลว่า ให้นำนมกล่องอื่นมาชดเชยนะครับนะ มาแทนที่นั่นเองนะครับนะ replacement ผู้จัดการว่า certainly ได้แน่นอนครับผม Let me get you another carton of milk and here is some money off coupon for next time. นอกจากจะคืนนมกระป๋องใหม่ให้แล้วนะครับ ยังมีคูปอง ให้ฟรีด้วยนะครับนะเผื่อที่จะมาช้อปปิ้งในโอกาสต่อไป Money off coupon coupon ก็คือคูปองนั่นเองนะครับนะแต่ออกเป็นภาษาอังกฤษไม่ออกเป็นคูปองนะ <laughs> ออก coupon นะครับ coupon ลูกค้าก็เลยว่า That's very kind of you, thanks. นั่นคุณใจดีมาก ๆ เลยนะครับนะ คุณช่างใจดีอะไรเช่นนั้นนะครับ ประมาณนั้น ไปต่อข้อที่ 5 นะครับ Use the prompt prompt มาอีกแล้วนะครับนะให้ใช้ prompt below and press from the language box to act out the dialogue similar to them one in the show text button. นั่นก็คือนักเรียนเขียนบทสนทนาสั้นๆนะครับให้เหมือนกับบทสนทนาตามตัวอย่าง ลูกค้านะครับ complain about an out of date product นะครับให้ลูกค้าเขียนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับร้องเรียน เรื่องสินค้าหมดอายุครับ ผู้จัดการ offer to give a customer a full refund replacement นะครับ ผู้จัดการก็คืนของ นำของใหม่มาให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับบริการก็ให้เขียนเป็นบทสนทนา Making a complaint นะครับ การที่จะทำการร้องเรียนนะครับ ก็ให้ใช้ประโยคเหล่านี้นะครับนะเป็นการพูดที่สุภาพหนึ่งนะครับ I would like to speak to the manager หรือว่า the person in the charge, please. ผมต้องการที่คุยกับผู้จัดการหรือต้องการที่จะคุยกับใครก็ได้นะครับนะ กรุณาได้โปรดข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สอง I'm afraid I have a complaint to make. ผมนะครับ อยากจะร้องเรียนสักนิดหนึ่งนะครับนะถ้าแปลให้สุภาพประมาณนั้นนะครับ ข้อที่สาม I was upset to find that ผมรู้สึกผิดหวังมากนะครับ เมื่อพบว่าอะไรก็ว่าไป การที่จะตอบนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ I am the manager. ฉันนะครับนะเป็นผู้จัดการ How can หรือว่า may I help you ให้ฉันบริการให้ฉันรับใช้อะไรครับ What seems to be the problem ดูรู้สึกว่ามันจะมีปัญหา I'm sorry to hear that ฉันขอโทษด้วยนะครับ ที่ได้รับทราบข่าวเช่นนั้น Could หรือ may I see your receipt กรุณาผมขอดูใบเสร็จหน่อยครับ Let me หรือว่า what I'm going to do is สิ่งที่ฉันจะกระทำก็คือว่า อะไรก็เขียนไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปลแล้วนะครับนะเป็นบทสนทนานั่นเอง จบหน้า 94 ไปต่ออีกสักหนึ่งหน้านะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ